อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาบ้านคุณพี่อ้อยนะครับ คุณพี่อ้อยเป็นใครนะครับ ขอเชิญคุณพี่อ้อยมาแนะนำกับโซเชียลทั่วโลกเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
พี่อ้อยเป็นไผไม่ได้ใสครับ
จ้า
ตอนนี้อยู่ใสครับ
ตอนนี้อยู่ออสเตรเลีย เป็นคนบ้านดุงนี่ล่ะจ้า
ครับครับเมื่อนี้มาเฮ็ดบุญบ่ครับ
เมื่อนี้นิมนต์อาจารย์มาหาองค์ ถวายสังฆทานห่อของหิวมาแต่พุ่นละแต่ออสเตรเลีย
โอ้
ใจศรัทธาจ้า
ใจศรัทธานะครับ
ใจศรัทธาที่ว่าที่อยากถวายเพิ่นด้วยจิตใจศรัทธาหอบหิวมากกระเป๋าเขาให้20เฮาก็เกินไป เขาก็ว่าอนุญาตอนุญาตว่าซั่นก็เลยโอโชคดีไปว่าความทำบุญของเฮา
ครับ
เฮาได้บุญก็เลยผ่าน
สำหรับตอนนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกขออนุญาตไทยอันภาพญาติๆไปออก YouTube ให้คนเบิ่งทั่วโลกนะครับว่าคุณพี่มีจิตใจอันเป็นกุศลนะครับพ่อใหญ่หนวดกะมาร่วมนำนะครับ ขออนุญาตอะไรพระครู่เราครูบาอาจารย์นำนะครับเด้อขออนุญาตถ่ายทำนะครับเด้อเอาไปพบกันเลยนะครับเด้อแล้วก็เขาพิธีกรรมเลยนะครับ เด้อเอาไปบายท่านผู้ชมนะครับ บายบายท่านผู้ชมนะครับ
ได้ค่ะ
ได้บุญแล้วกันทุกคนนะครับเด้อ
อันนั้นปัด
เอาบ๊ายบาย
น้องอุ้ม
แนะนำเอาขอเชิญอันทางสงฆ์เลยนะครับ เด้อมาที่นี่
ซ้ายแม่บูจ้า
เสียจังไรกับอันตามพิธีเลยครับบัดที่นี่
เส้นเลยบอกเส้นแม่เส้นละแม่
อันมานี่ถวายสังฆทานแม่ถวายสังฆทาน ถ้าลูกพระเต่าไหว้พระรับศีลแล้วก็ถวายทาน
ดอกไม้ยังไงกับไม่ได้นะเอา
จ้ากราบ3 บาทจ้า
มันก็มีดอกไม้ว่าเอาอย่างนี้นะอะไรเนาะคุณครู
เอา
เอาอะระหังเลยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
อภิ
วาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมายังปันเตวิสุงวิสุงรักนาตายะ อิสานาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณตายะติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
นางนิธิตัง
อามะภันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิบุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ทีนี้ถวายสังฆทาน
เอาโยมเวลาโยมตาม
ไม่ออกอะไรถืออยู่หันละมีอีก
บอก
อีกสอง
พระครูบอกเราเด้อขนาด
อีกสองห่อเนี่ยมา
อันสองอันก็มาละถือผู้ละคนละอันละ
ถือนะครับ
ถือไว้หันตะกอน
ถือไว้
อ๋อถือจังสิกัน
ยก น่ายก
เฮ็ดจังได
สู้สู้
ยกไปก่อนเนี่ยจะพากล่าวคำถวายท่าน
ยกที่ว่าถวายท่าน
เออ
แม่ว่าลูกชายสิยังก่อนเนี่ยเท่ายัง
ซื้อซิมสั้นจ้ะข้าวซิมสั้น
เออชิ้นกันเนี่ย
จ้ะ
ต่อไป
ว่านะโมพร้อมกันเด้อบาด
ตั้งนะโมพร้อมกันค่อยตั้งนะโมสองมือซิมสั้นสองมือสองมือเออ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระว่าแม่บ่
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้า
พเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาเป็นต้น
บุตรธิดาเป็นต้น
ขอได้รับส่วนบุญ
ขอได้รับส่วนบุญ
แห่งทานนี้
แห่งทานนี้
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของข้าพเจ้าทั้งหลายเทอญ
ของข้าพเจ้าทั้งหลายเทอญ
สาธุ ซิมสันมานี่ถวายนี่
ไปเช็ดลูกลูกนี่ดีลูก
เจ้าเฮ็ดงามๆลูกเฮ็ดยกๆยับไปลูกไปใกล้ๆเฮ็ดยกๆเฮ็ดดีๆลูก
เออแทนตัวแทน
อ้าว
เดี๋ยวเลี้ยวเบิ่งกล้องเพิ่นน้ำแน่เด้อลูกเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังตามสบาย ตามสบายตามสบาย
เชื่อเว้ย ใส่มือใส่มือซิมสันใส่มือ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 เท่า
ใส่มือลูกใส่มือเด้อ
ใส่มือ
สาธุ
อัน มีน้ำขวดบ่บ่เนี่ย
นี่บ่มีก็เอาแนวลงไปเลยนี่
หาน้ำให้เท้าซิมสันขวดน้ำแน่
เออกวดน้ำกวดน้ำแกะแกะ
ยับอยู่พุ่นนี่อยู่จ้า
เดี๋ยวเอาขวดนี่นี่ บัดนี้สิเทใส่ใส่บัดเทใส่
ใส่แก้วใส่แก้วใส่แก้วหาแก้วมีแก้วบ่
สดๆเด้อพ่อใหญ่หนวด เอาโจกก็ได้จวกก็ได้ถ้วยก็ได้
เอาใส่
ไปใส่ถุงแล้วปล่อยน่ะ เจ้ากรรมนายเวร
ตู้กับบ่มี
นี่เอาใส่ขวดเปล่าเลยวะเนี่ย
เอาแค่จะขวดเป่าได้บ่
เนี่ยค่อยๆเทเด้อ
เคี่ยมบ่ล่ะบัดนี้
แก้วอันพวกกระทุโลกนี่หมดแล้วบ่ ยังมีจับ
เอาใส่แก้วน้ำเหนียว
แก้วน้ำบักกะลกลก
แก้วเหนียว
นี่นะแก้วยังสีแก้วไว้บ่ได้เลย
มันสิล่มมันสิเหี่ย
มันสิเหี่ย
เจ้ามีขันมาร้อง
เออเทน้ำมันหวานนึงออกก็ได้ครับปู
สันอยู่สันอยู่
สันอยู่
มันยังเสียดายอยู่
เสียดาย
เอา
อีตน
เอาสดสดสดนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดนี่
เนาะบอกฮอด
ถ่ายทอดสดๆกันนะครับเด้อไม่ได้เตรียมมาเลยนี่
ก็เสียดาย
ซิมสันเจ้านี่
ลูกเทใส่แก้วเด้อ
ค่อยๆเทค่อยๆลิ้นช้า
กินซ่าๆเด้อและอธิษฐานเด้อ
ๆ slowly slowly
เอามันนี่มาแบ่งมีเอามาใส่
ไม่ต้องเทหมดก็ได้เทบ่ให้เฮียน่ะหลานเทซ่า
โทคนละครึ่งมันคนบ่หลายหลาย
เทซ่าๆ slow slow
ซ่าๆได้ลูกเด้อ
slowly slowly
อ้าวคอยเทละอธิษฐาน
ในโอกาส บุญกุศลก็ขอโมทนา ครับนางอ้อยครับท้าวซิมสัน
ย่างเทือลูก วางกัน
ผู้ได้เดินทางมาจากออสเตรเลียได้มาทำบุญมาถึงเมืองไทย มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนา ได้ทำสังฆทาน ในครั้งนี้ขอให้บุญกุศล ผลบุญทั้งหลายที่ได้ทำมื้อนี้ขอเป็นพระเป็นปัจจัยก็ขอให้ ทั้งสองมีอายุวันนะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติขอให้มีพระนามัยที่แข็งแรง กลับไปก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้ มีสุขภาพแข็งแรง กลับไปก็ขอให้รับพรจาก พระสงฆ์ เตรียมกรวดน้ำได้ซิมสันนะ
ตอนเพิ่นสวดเพิ่นจะค่อยๆเทนะลูก ช้าๆเทช้าๆเทช้า
เจ้าเนี่ย ทำเอาไว้เตรียมน้ำเจ้าก็ได้เจ้าจะลูกไส้ไร
จ้ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนๆ
ช้าๆช้า
รังเอวเมวะ อิโตรินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังชิปะเมวะสมิสตุสัมเบปุเรนตุ สังฆปะจันโทปนารโสยถามณิโชติ ลาโสยถา ติโย เววาจันตุสัพพะโร โค เวนัสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี เต กายุโกภวะอภิวันทนาสิ ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังอายัญจะโคตาจินารินาสังฆเมสุปฏิติตังเด คารตังอิตายัสสะทานาโสอุปกปติ โสยติธัมโมจายนิรสิโต เตตานะพุทธาจักตาอุราลังภารัญจะภิกขุนามานุป ทินังตัวเมหิปุญญังปัสสุทังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต
เอาขวดน้ำออกมากราบลูกเอาน้ำออกมา เออเอามากิน
พ่อใหญ่เก็บถอยก็ถอยเด้อ
เอากราบ
คุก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 เข่าได้เด้อหลาน
ครับ
กราบก็คุก
สามครั้งสามครั้งสิบเซนสามครั้ง เก่งเลยเอาลงไปเอาขึ้นรถได้ซิมสันเด้อเอาขึ้นรถเด้อ รถไม่ใช่ปีนะรถไม่ใช่ปี
ไม่เปย์รถ
เอาเดี๋ยวผมลาดทารัดตั้งแต่กันหน่อย
เดี๋ยวเดินไปออกไป
อันสีเหลืองอันเป็นปินอันเด้ออาจารย์
ไม่ยังรันบักเหลือง
อันเหลืองมันเป็นพัดลมมันร้อนหลายเอามาปินใส่โดย
โอ้
อันพัดร้อนห่มผ้า
ไอ้นักคุณนังตีนไป
ไม่พูดหนังตีนเป็นตัวที่สองที่ข้างล่าง
เออ
ตีนแข็งหรือว่า
มันไม่ต้องกดหัวเด้อไม่ต้องกดหัวเด้อกดตีน
ตอนนี้จะส่งพระกลับแล้วนะครับเด้อ
เดี๋ยวนี้แม่บ่ให้กลับวัดน้ำไหนอยู่นี่ทุกวันบอก
ใช่ไปนะเพราะว่าไปเบิร์ด
อยู่ไสเดี๋ยวนี้หลาน
โอ้ไปกลับบ่แม่นแนวแล้วจ้ะ
พวกไม่รุ่นอันนี้ก็จะไปโรคที่วัดที่
อ๋อสาธุสาธุสาธุ
เทข้างล่าง
แถวนี้เหรอใส่กันได้เหรอ
เทไทยก็ได้ลูก
นี่
เทต้นไม้ก็ได้
ผมบริษัท
อบอุ่นบ่อบอุ่นบ่หลาน
อบอุ่นอยู่
โอเค
คอนเซปต์เป็นผ้าไหมแล้วบอก
เอา bye bye กันได้เด้อ bye bye
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
เอาร่วมบุญน้ำกันนะครับเด้อทำบุญร่วมชาติกันเด้อไทยเฮาเด้อ เอาบัดนี้ไทยของแซมสันถ่ายเลย ถ่าย picture
จิมสัน
เอาอยากออกกล้องเลยวะ
ให้แม่
เดี๋ยวให้น้องอุ้มเป็นมือกล้อง
เอาน้องอุ้มมือกล้อง
เอายายนั่งติ
เปิดไปไหน
ไม่
ยายยืนยายยืนกัน
ยายแข็งแรงยืนเลยยืนเลยคุณยาย
ต้องเพิ่มออกไปอีกเบิร์
อะไรยายยืนอยู่ที่ไหน
จอยไหน
เอามาเอาเสลียงก็ได้เอาเสลียงไป
เสลียงเสลียง
เสลียงไปพี่จอยเสลียง
เอาเบิร์ดทุกคนเด้อ
อย่าบังอย่าบังเอาออกมาเสลียงมันได้เด้อ
ได้
เอายายคือว่าเขาเขียวน้ำมูล
เอา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่อะไรยังได้อีกนะ
ทีหลัง
โอ้ยหยังเห็นหมดเห็นหมด
เห็นเบิดที่เรากล้องเพิ่น
คือสิเห็นเบิด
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 เห็นเบิร์ดเด้อ
เห็นหมดทุกคนอยู่
เห็นไปทุกคนเนาะ
เห็นเบิดทุกคน
โอ้ยให้จบไปเลยเว้ย
ต่อยแน่รับมุกแน่ รับมุกแน่
ใช่แบบนี้อยากเห็นนี่
เห็นทุกคนทุกคนหันหน้าทางคุณบ่
ผลพ่อสมัยใหม่ได้ยกวิโป้
ยกโป้ตัวเฮายก
มินิ heart
mini heart mini heart mini heart
ไม่ไงไม่ไงเฮ็ดน้ำเขา
ชูอย่างเดียว
ขนาด2 นิ้วเอง mini heart งามหลาย
เป็นแฟนคลับพ่อใหญ่หนวดหงอกเด้อ
แฟนคลับพ่อใหญ่หนวดงอกจงเจริญ แฟนคลับพ่อใหญ่หนวดงอกจงเจริญ แฟนคลับหนวดงอกจงเจริญ เอาบัดนี้นี่ขออนุญาตให้หลานเว้าเป็นภาษาอังกฤษแนะนำว่าตอนนี้มาทำบุญอยู่ประเทศไทยให้ญาติญาติที่ทำทางออสเตรเลียฟังเป็นภาษาอังกฤษนะครับเด้อ
Good morning. Today we did the offerings for the monks in Bandung. We had friends and family over around town, and now the monks have finished up, and yep, today was a very good day.
โอเคครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับเด้อสำหรับอันแท้เฮากะมีหยังความในใจบ่ว่ามาทำบุญมื้อนี้รู้สึกจังไดเอาคุณความรู้สึกพี่
จ้ามื้อนี้ก็ดีใจที่มีเพื่อนฝูงหมู่คู่คุณแม่ทั้งหลายมา
ดีใจ
แล้วก็มีญาติมียายบูมีเอื้อยเตยแล้วก็แม่ย่าเอาบ่แม่นพี่แม่ย่า แม่ย่าแม่นุชแม่จอย แล้วก็น้องสมศรีแล้วก็อันพ่อคุณพ่ออันนาบุญช่วย คุณพี่อันบุภาปาจารีบุภาแล้วก็คุณยายบูจ้าดีใจดีใจมื้อนี้ที่ได้ร่วมทำบุญมีบารมีท่านรวมกัน ให้ได้เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันพบนี่พบหนาเนาะ
ครับสำหรับไอ้ย่าไอ้ FC พ่อใหญ่หนวดงอกกะขออนุโมทนานำสุคนนะครับเด้อสำหรับคุณพี่มีแนวว่าบ่
รู้สึกอิ่มบุญค่ะ
โอเค
มีความสุขค่ะ
ครับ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 
บุญไปถามทั้งคุณแม่ยายบู
เป็นไงคุณแม่รับบุญกับลูกกับหลานเป็นไง
คุณแม่ตี
คุณแม่ล่ะ
คุณแม่อายุหลายปานใดแล้วเนาะนี่
84
บ่คุณแม่มาทำบุญอยู่บ่ครับ
มาทำบุญดีใจน้ำลูกน้ำหลานเด้อ
เออ
84 ปีละเด้อคุณแม่กระไร
เออเออได้เคยบอกว่าเอานี่ครับบอกภาษาเฮากันเลยครับ
ครับครับครับดีใจมากเลยครับวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
โอ้ดีใจ
ครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับครับคุณพ่อก็ว่า
จ้าคุณพ่อกับมาเบิดทุกคนหนวดงอกกดไลค์กดแชร์แอปเป็นแฟนคลับเราแน่เด้อ
ขายอันที่ไหนเนาะ
ขายอยู่กรุงเทพค่ะ ขายเปิดร้านละนาดต่อโชคชัยมีแฟนเพจด้วยนะคะ
อ๋อสุดยอดเลย
แฟนเพจต่อโชคชัยถนนประชาอุทิศนะคะ เข้าไปดูกันได้กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ มาทำบุญกับญาติๆนะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอเชิญมาสวัสดีล่าท่านผู้ชมด้วยกันทั่วโลกนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
คลิปหน้าคลิปหน้า
แล้วเจอกันอีกหลาย ๆ ตอนเลยนะครับบ๊ายบายเอาบ๊ายบาย
ยังไม่ตอนแรกจะมาเด้อวันนี้ตอนแรกมีงานปาร์ตี้
บ๊ายบาย
เอามาออกให้มันตรงกับสิม่วนกันเนาะ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ